คุณผู้ชมคะหยุดเต้นแล้วมาฟังประเด็นร้อนกันบ้างดีกว่านะสำหรับสาวก้อยอรัชพร
โอ้โฮได้เลยได้เลยได้เลย ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถึงกับควันออกหูเลยนะ
อืม
ฉุนชาวเน็ตที่เข้ามาเมนว่าเธอเลี้ยงหมากับแฟนเก่านิกกี้ ณฉัตรเพื่อยื้อความสัมพันธ์วาซ่าน
ค่ะ อา
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนิกกี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะแล้วก็วอนขอไปถึงชาวเน็ตว่าอย่าโจมตีก้อยล่าสุดค่ะเป็นคิวของสาวก้อยนะที่ออกมาชี้แจงว่าส่วนตัวเนี่ยได้คุยกับนิกกี้ชัดเจนตกลงกันว่าจะเลี้ยงน้องเหมือนลูกถึงจะมีดราม่าแต่ก็ตัดสินใจทำแบบเดิมแบบนี้แหละซึ่งก้อยก็ยอมรับแบบขำๆนะคะว่าตอนนั้นน่ะองค์มันประทับก็เลยตอกกลับไปสักนิดหน่อย
อืม เข้าใจ
ใช่ทุกวันนี้ทำใจในทุกคอมเมนต์และเพราะไม่สามารถให้ใครมาเข้าใจเราได้ค่ะ
เราเลือกสิ่งที่เรารักมาที่บ้างนั่นก็คือไนล่าและเมื่อมันมีอาจจะมีคนที่ไม่ได้เข้าใจในความสัมพันธ์ของเราซึ่งนั่นก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วค่ะพอมันเกิดดราม่าขึ้นเรากลับมาคุยกันทุกอย่างมันก็ยังเป็นในเรื่องรูปแบบเดิมแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าใจในความสัมพันธ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนมันก็มีแนวทางที่ไม่เหมือนกันจะมี IG ของน้อง IG น้องไนล่าซึ่งสำหรับหนูมันเป็น IG แบบมันเป็น IG บริสุทธิ์สำหรับหนูนะแล้วก็น้องหมาเขาก็วิ่งเล่นทุกวันก็จะมีคนเข้ามาลุม ใส่ negative พลังงานลบในชีวิตเรามันมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่นี่มันก็เป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานบวกของเราอ่ะมันก็เลยเหมือนไปโดนเส้นเราแต่ณตอนเส้นนั้นของหนูมันคือแค่ว่า โอ้ยนี่ก็คือเป็นบวกอันน่ารักของหนูอ่ะ
แล้วเอออย่ามาเข้ามา
สักหนึ่งเส้นแม่ก็เลยประทานก็เลยแค่นั้นเองมัน
เคลียร์ชัดเจนนะคุณผู้ชมนะนอกจากนี้ค่ะสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมยังได้เปิดใจถึงเรื่องที่ยุติรายการถ้าหนูรับพี่จะรักปะรายการดังเนาะว่าเขาจะยุติรายการซึ่งจะมีผลในสิ้นปีนี้นะคะโดยสามสาวเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่าด้วยวัยที่โตขึ้นคอนเทนต์มันก็ต้องเปลี่ยนไปถึงแม้ว่ารายการจะยุติแต่ว่าช่อง
อืม ค่ะ
YouTube เนี่ยยังมีเหมือนเดิมนะ
อืม
ทั้ง3คนนะคะยังฝากขอบคุณแฟนๆที่ติดตามด้วยรายการนี้เนี่ยทำให้พวกเธอได้รับโอกาสมากมายและจะเก็บรายการนี้ไว้เป็นความทรงจำก่อนจะเผย plan งานแฟนมิทติ้งพร้อมงานอำลารายการว่าจะมีขึ้นในวันที่13สิงหาคมนี้ค่ะ
ใช่ค่ะสดใสทุกคนเลยนะคะอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ